ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ โคยันชัดแมนยูนั้นไม่มีทางคว้าแชมป์ธุรกิจในอีก สอง ปีข้างหน้าได้อย่างแน่นอน โดยงั้นผมทางแอนดี้โคนะฮะตำนานกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมของแดนผู้ดี ยันชัดนะฮะอดีตทีมเก่าของตนนั้นไม่มีทางคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลธุรกิจได้ในอีก สอง ปีข้างหน้าอย่างแน่แท้ โดยกันที่ทางแอนดี้โคนะผมกองหน้าระดับนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยันชัดอดีตสโมสรต้นสังกัดเก่าของเขาไม่มีทางคว้าแชมป์ลีกได้อีกใน สอง ปีข้างหน้าอย่างแน่นอน พร้อมยก สอง ทีมอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลและก็เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะขึ้นมาเปรียบเทียบจากการรายงานของเดลี่เมลนะฮะสื่อชื่อดังนั่นเอง โดยต้องย้อนกลับไปตอนคว้าแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม หรือซีซั่นสุดท้ายในการคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์นะฮะ หลังจากนั้นไม่ว่าจะเปลี่ยนมือมาเป็นเดวิดมอยส์ หลุยส์ฟันกาล โชเซ่มูรินโญ่ ตลอดจนคนปัจจุบันอย่างโอเล่กันนาโซชานะฮะ ก็ยังไม่ไปถึงระดับดังกล่าวเสียสักที โดยล่าสุดทางแอนดี้โคนั้นออกมากล่าวถึงเรื่องนี้มาว่า พวกเขาจะไม่มีทางคว้าแชมป์ลีกได้ในอีก สอง ปีข้างหน้าอย่างนี้อย่างแน่นอนนะฮะ เราต้องพูดกันตามหลักความเป็นจริง อย่างวันนั้นผมดูเกมคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับทางลิเวอร์พูล ซึ่งแน่นอนว่าเราทุกคนนั้นเห็นกันแล้วว่านี่คือ สอง ทีมนะฮะ ที่เป็นทีมที่ดีที่สุดในตอนนั้น ซึ่งพวกเขามีช่องว่างที่หากมาเมื่อเทียบกับเราตอนนี้ก็จะเป็นการลดช่องว่างนั้น มันต้องใช้เวลาเยอะมากพอสมควร สำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราภายใต้การนำทีมของโอเล่กันนาโซชา ผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์มีโปรแกรมลงสนามเกมนัดต่อไป ในเกมลีกพบกับทางเดอะแบ็กกี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะฮะ ในช่วงสัปดาห์หน้าที่ถึงนี้นั่นครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าคำพูดของทางแอนดี้โคคนนี้จะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม หรือว่าเขามองเห็นอนาคตกันแน่ ต้องรอลุ้นกันต่อไปในภายภาคหน้ากันนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เซาเกตมั่นใจเคนทำลายสถิติรูนี่ได้อย่างแน่นอน โดยทางแกเรตเซาเกตนะผมนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษมั่นใจมาว่าแฮร์รี่เคนสามารถพังตาข่ายทำลายสถิติของทางเวนรูนี่ในฐานะตำแหน่งดาวซัลโวของทีมได้อย่างแน่นอน โดยกันนี้ทางหงหอกจากทางสเปอร์ซัดไปแล้วทั้งหมดสามสิบสองประตูนะฮะให้กับทางทัพสิงโตคำราม จากการลงเล่นเพียงแค่ สี่สิบเก้า เกม ตามหลังดาวยิงสูงสุดตลอดกาลอย่างเวนรูนี่ที่ทำไปแล้วทั้งหมด ห้าสิบสาม ประตูอยู่เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ลูกเท่านั้น และมุมมองจากทางอายุของเคนที่เพิ่งจะ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะฮะทำให้ทางเซาเกตนี้มั่นใจมาว่าดาวยิงค่ายไก่เดือทองมีโอกาสดีที่จะทำลายสถิติของรูนี่คนนี้ลงได้อย่างแน่นอนโดยในแง่ของสิ่งที่เป็นไปได้สถิติการทำประตูคือเรื่องที่น่าสนใจ เพราะอัตราการพังตาข่ายของเขานั้นยอดเยี่ยม และเขามีเวลาในการไล่ล่าสถิติของทางรูนี่ซึ่งจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลย ผมรู้จักมุมมองของเขาในขณะที่ความสำเร็จส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่เขาทำและก็เดินหน้าทำมันนะฮะมันคือความสำเร็จของทีมเขาให้ความสำคัญกับทีมในความประสบความสำเร็จและเขาก็ต้องการมองย้อนกลับไปในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้เมื่อทีมประสบความสำเร็จนั่นเองเป็นว่างานนี้นะผมทางเกเรตเซาเกตนะฮะมองว่าแฮร์รี่เคนคนนี้สามารถพังประตูนะผมบรูนี่เด็กเก่าของแมนยูของเราได้เฉยเลยนะฮะก็ถือว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ศึกดาร์บี้แมตช์นอกสนามกันอีกแล้วเรือจับตากรีลิชพร้อมจ่ายเจ็ดสิบล้านปอนด์ในปีหน้า โดยกันที่ตลาดซัมเมอร์ในปีหน้าคึกคักกันอย่างแน่นอนครับเมื่อทางแมนซิตี้นะฮะลงมาจับตามองแจ็คกรีลิชนะผมกองกลางทีมชาติอังกฤษของทางแอสตันวิลล่าเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยกันที่ทางเดลิสตาร์สื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่ากรีลิชกลายเป็นเป้าหมายที่หมายปองของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จากผลงานอันยอดเยี่ยมเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วมาถึงช่วงต้นฤดูกาลนี้จนขยับกลายมาเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของบอร์ดบริหารบริษัทสีฟ้าและก็ผีแดงของเรานะฮะ โดยกัปตันทีมแอสตันวิลล่าคนนี้ที่เคยเป็นเป้าหมายของทางแมนยูนั้นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาถึงช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมารับบทเป็นกองกลางตัวปั้นเกมรุกผลิตไปทั้งหมด สี่ ประตูจากทั้งหมด เจ็ด เกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วง สอง เดือนแรกของฤดูกาลที่ผ่านมาเพียงพอที่จะทำให้ทางแมนซิตี้นั้นยอมจ่ายเงินประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อจะซื้อตัวเขาเลยก็ว่าได้โดยในงานข่าวระบุว่าแมนซิตี้นั้นจะเสนอสัญญา ห้า ปีนะฮะให้กับกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้และก็เล่นอยู่ในถิ่น เอทีอาร์ สเตเดียมไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ขณะเดียวกันก็พร้อมจ่ายอีกประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ใช้เงื่อนไขซื้อขาดคือคือดักลาสบรุยนะฮะกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีกลับจากทางแอสตันวิลล่าด้วยหลังจากที่เขาขายไปเมื่อช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า ในราคา สิบห้า ล้านปอนด์นะฮะ เป็นว่างานนี้ดาร์บี้แมตช์นอกสนามกันอีกครั้งนะฮะจะเป็นคู่ระหว่างแมนซิตี้กับทางแมนยูนั่นเองที่มีข่าวกันว่าจะแย่งตัวกันซื้อนะผมแจ็คกรีลิชพ่อหนุ่มหน้ามนผมสีทองคนนี้เข้าไปสู่ทีมนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนนะผมที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมด้วยกันนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ